สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านคุณน้าวานนะครับ วันนี้อยู่กับหลานๆนะ มาเที่ยวบ้านกันนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ ดูในบ่อมีกระชังด้วยนะฮะเลี้ยงปลาปลาอะไรไม่รู้ฮะตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นว่าวันดีคืนดีก็เอาเบ็ดไปลงนะฮะจับกบจับปลาขึ้นมาทอดกินอร่อยเลยเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่แบบ ไม่น่าเชื่อว่าเรายังอยู่กันในเมืองนะฮะอำเภอเมืองนะครับเนี่ย นึกว่าอยู่แถวแบบว่าชานเมืองเนาะบรรยากาศร่มรื่นมากเลย อันนี้เป็นบ่อปลาดุกนะครับ แล้วก็มีเหล่าเป็ดด้วยนะ มีเป็ดตัวผู้ตัวเมียเต็มไปหมดเลย น่ารักมากเลยเนาะแถมมีน้องไก่ไข่อยู่ตรงนี้ด้วยนี่ น้องเดินปุ๊บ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 อยู่นะฮะ น้องก็จะมาอยู่ใกล้ๆเรานะฮะ นี่ก็จะเป็น เหล่าไก่ทั้งหลายแหละนะฮะไก่ไข่เนาะ น้องไม่เขินกล้องด้วยนะดูสิน้องเข้ามาอยู่ใกล้ๆเลย ซูมเข้าไปดูเลย น้องเล่นกล้องนิดนึง น้องคงงงว่าเราทำอะไรกันอยู่นะฮะ น่ารักมากเลยเนาะอันนี้ก็เป็นอีกเล้าหนึ่งนะฮะ ไก่เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็มีนี่มีเป็ดกับไก่อยู่ด้วยกันนะฮะฟักไข่อยู่ด้วยกันเลยเนาะออกมาไม่รู้จะเป็นตัวส่วนผสมของเป็ดกับไก่รวมกันหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็เหล่าเป็ดนะครับ น่ารักมาก อันนี้เป็นผลผลิตนะครับ จากไก่ไข่ของเรานี่หลานสองคนเรายืนอยู่เนาะโชว์ไข่ให้ดูเลย ไข่ไก่นะ อันนี้คุณน้าวานของเรานะครับ นั่งถักแหอยู่นะฮะ ถักต่อไปครับ ถักไปเรื่อยๆครับ <laughs> นี่เดี๋ยวซูมให้ดูเลย นี่นะ งานฝีมือนะเนี่ย ก็มาเยี่ยมบ้านน้าวานวันนี้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะ พักผ่อนสบายๆนะครับ บ๊ายบายไปแล้ว